ในเมืองก็ได้เข้าป่ายิ่งยอดเยี่ยม ดูแลไม่ยากเย็นเลยครับ ช่างไทยก็เก่งมากซะด้วยนะนะครับ อะไรขาดตัวไหนกลิ้งเดียวนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะหาได้ครบเลยแหละ สำหรับช่องทางที่ท่านจะได้ติดต่อกับเจ้าของรถผู้ขายนะครับ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่เรานำนำเสนอมันก็มาจาก Facebook Marketplace นะครับ ที่นี่มีแต่ของดีๆจริงๆนะฮะก็ รายละเอียดก็จะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ เจอชื่อผู้ขายโปรไฟล์ผู้ขายท่านก็สามารถเข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์รายชื่อของเจ้าของผู้ขายเข้าไปได้เลยครับแล้วกด search ก็จะเจอเขาเองครับ แล้วก็ message หรือถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปหาเขาได้เลยนะครับผม ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ แหมสภาพเรียบร้อยดูดีเกินอายุอานามจริงนะรถคันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าของดูแลมาดีจริงๆ หรือไม่อีกทีนึงก็เรียกว่ามีการซ่อมบำรุงหรือว่า maintenance ใหญ่มาแล้วนะครับ ก็เลยสภาพออกมาดีขนาดนี้นะ รถแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะ มันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับ ถึงหลักหมื่นเลยนะ ถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับ กดซับ กดไลค์และกดแชร์ไว้เลยครับ